สวัสดีครับ ต่อไปนี้คือถ้าจะซื้อกรอบสายของ G-Shock นะครับ ของแท้เนี่ยต้องซื้อกับ บุคคลที่ไว้ใจได้ สถานที่ที่ไว้ใจได้ บริษัทที่ไว้ใจได้นะครับ ก็จะได้แท้แบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ แบบนี้ หน้าตาก็เหมือนทั่วไปที่ขายในอินเทอร์เน็ตนะครับ ขายในช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ มันก็ทั่วไปนะครับ เนี่ยถุงอย่างนี้ใครก็ใส่ได้ ถุงธรรมดาธรรมดา แต่ที่ไม่ธรรมดาคืออันนี้ครับ นำเข้าจริงๆ จากญี่ปุ่นด้วย นะครับ มี QR code อะไรเรียบร้อย เอ้ย มีบาร์โค้ดนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่คือรหัสสินค้า เดี๋ยวเราจะแกะดูกัน แรกแกะดูเคสก่อน คุณภาพเป็นยังไง ราคาสูงกว่าทั่วไปแน่นอนครับ เพราะเขาคือของแท้ แต่ว่าเราจะไม่แกะถึงด้านในนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นของลูกค้า เราสั่งให้ลูกค้านะครับ พร้อมใส่ด้วย ของแท้ก็คือของแท้ สีไม่เพี้ยน สวยๆเลยนะครับ ที่ขายอยู่ 700 800 1,000 1,500 ปลอมหมดเลย กล้าพูดเลย ปลอมหมดเลย ถ้าแท้ แสดงใบเสร็จที่คุณซื้อมาสินะครับ แสดงใบเสร็จที่ซื้อมา ซื้อมาจากไหนอ่ะ หรือแสดงแหล่งที่มาก็ได้นะครับ แหล่งที่มามาจากที่ไหน สายของแท้มันไม่บาง มันไม่บางมากเกินไปนะครับ แล้วก็สีมันเป๊ะ เนียนๆนะครับ อยากบอกเอาไว้ สำหรับ ท่านที่ต้องการ จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชุดสาย หรือว่ากรอบแยกกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีบานพับมาด้วยมีเข็มขัดมาด้วย นะครับ ของแท้ ถ้ามั่นใจอ่ะ สบายใจ ใช้ของแท้สบายใจ ไม่มีสีไหน ไม่มีที่ไหนขายสีนี้ จบเลย แท้อย่างเดียวจบ ขอบคุณครับผม สนใจก็ทักทายได้นะครับ ทักหาได้เลยครับ ขอบคุณครับ